นิทานธรรมะ เรื่อง คนใจบาป สัจจังกิรชาดก นานมาแล้ว ครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระองค์มีพระราชโอรสพระองค์หนึ่ง มีพระนามาภิไธยว่า ทุตตกะกุมาร มีพระอัธยาศัย กักขละ หยาบคาย ดุร้าย เหี้ยมโหด โกรธเกรี้ยวเฉียวฉุนร่าย เปรียบเหมือนงูที่มีพิษร้าย ซึ่งถูกทำร้าย วันไหนถ้าไม่ได้ด่าหรือเฆี่ยนตีใคร จะไม่มีความสบายพระทัยเลย จะไม่ทรงพูดกับใครๆในวันทั้งวัน ทรงอยู่ในฐานะที่ทุกคนเกลียดและกลัว คนในวังและคนนอกวังหวาดผวา มีความรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึง รู้สึกหวาดกลัวอย่างสยดสยอง เหมือนกลัวผงกระเด็นเข้าตา และเหมือนหวาดกลัวปีศาจร้ายที่จะกินเลือดกินเนื้อในเวลากลางคืนที่มืดสนิท และเงียบสงัดหน้าวังเวง วันหนึ่ง กุตกุมารมีพระประสงค์จะไปทรงเล่นน้ำในแม่น้ำ จึงเสด็จไปสู่ฝั่งแม่น้ำใหญ่สายหนึ่ง โดยมีข้าราชบริวารตามเสด็จเป็นจำนวนมาก บังเอิญวันนั้น มีเมฆหนาทึบ ตั้งเค้าฝนมืดทะมึนทุกทิศเลย เป็นสัญญาณบ่งชัดแน่นอนว่า ฝนจะตกหนัก แม้สภาพอากาศดินฟ้าจะไม่อำนวยต่อการเล่นน้ำอย่างนี้ ทุตตกุมารผู้มุทะลุเหี้ยมโหด ก็มิได้ทรงเปลี่ยนความตั้งใจในการที่จะเล่นน้ำในวันนั้น แม้ข้าราชบริวารจะกราบทูลทัดทาน ก็ไม่ทรงยอมรับฟัง มีพระดำรัสสั่งอย่างเฉียบขาดว่า เฮ้ย พวกแกมาเถิด มาพาข้าไปที่กลางแม่น้ำ ให้ข้าได้อาบน้ำและเล่นน้ำ แล้วจงพาข้ากลับเข้าฝั่งตามเดิม ความจริงข้าราชบริวารกลุ่มที่ตามเสด็จนั้น ก็มีความเกลียดชังทุตตกุมารอยู่เต็มอกทุกคน พวกเขาเห็นเป็นโอกาสเหมาะ จึงปรึกษากันเบาๆว่า พระราชาพรหมทัตคงจะทรงทำอะไรแก่พวกเราไม่ได้ ถ้าพวกเราจะปล่อยให้คนใจบาปคนนี้ตายเสียในแม่น้ำในวันนี้ ปรึกษาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ข้าราชบริวารกลุ่มนี้ก็พร้อมกันเข้าไปหาทุตตกุมาร ช่วยกันพยุงทุตตกุมารว่ายไปจนถึงกลางแม่น้ำ แล้วช่วยกันกดทุตตกุมารให้จมลงในแม่น้ำ ด้วยหวังจะฆ่าให้ตายในแม่น้ำนั้น เสร็จแล้วก็รีบว่ายกลับเข้าฝั่ง จับกลุ่มยืนอยู่บนฝั่งพักหนึ่ง เพื่อดูว่าทุตตกุมารจะโผล่จากใต้น้ำว่ายกลับเข้าฝั่งได้หรือไม่ เมื่อเห็นว่าทุตตกุมารหายเงียบไปใต้กระแสน้ำเชี่ยวของแม่น้ำสายนั้น พวกเขาก็พากันเดินทางกลับพระราชวัง ระหว่างเดินทางกลับ มีผู้คนถามว่าพระราชกุมารเสด็จไปไหนเสียล่ะ จึงมิได้เสด็จกลับมาด้วย ข้าราชบริวารกลุ่มนั้นก็พากันตอบว่า พวกเราก็ไม่เห็นพระองค์เหมือนกัน เข้าใจว่าพระองค์เห็นเมฆฝนตั้งเขามาหนาทึบมืดทะมึนทุกทิศ คงจะรีบสลงสนานเสด็จกลับมาก่อนแล้ว เมื่อพวกอมาตย์ข้าราชบริวารกลุ่มตามเสด็จทุตกุมาร เดินทางกลับไปถึงพระบรมมหาราชวัง เข้าเฝ้าพระเจ้าพรหมทัต ก็ตรัสถามทันทีว่า ลูกของเราไปไหนล่ะ ไม่เห็นกลับมาด้วย ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบเกล้า เพราะตอนตามเสด็จพระราชกุมารไปที่ฝั่งแม่น้ำนั้น เมื่อถึงแม่น้ำนั้นก็พอดีเมฆฝนตั้งเขาหนาทึบ มองดูมืดทะมึนทั้งสี่ทิศ ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจว่า พระราชกุมารทรงเห็นสภาพดินฟ้าอากาศไม่อำนวยต่อการทรงเล่นน้ำ จึงเสด็จหนีกลับมาก่อนแล้ว พวกอมาตย์ข้าราชบริวารกลุ่มตามเสด็จทุตกุมารเดินทางกลับไปถึงพระบรมมหาราชวังเข้าเฝ้าพระเจ้าพรหมทัต ก็ตรัสถามทันทีว่า ลูกของเราไปไหนล่ะ ไม่เห็นกลับมาด้วย ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบเกล้า เพราะตอนตามเสด็จพระราชกุมารไปที่ฝั่งแม่น้ำนั้น เมื่อถึงแม่น้ำนั้นก็พอดีเมฆฝนตั้งเขาหนาทึบ มองดูมืดทะมึนทั้งสี่ทิศ ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจว่า พระราชกุมารทรงเห็นสภาพดินฟ้าอากาศไม่อำนวยต่อการทรงเล่นน้ำ จึงเสด็จหนีกลับมาก่อนแล้ว พวกอมาตย์ข้าราชบริวารกลุ่มตามเสด็จทุตกุมารกราบทูลด้วยความรัก และด้วยความเป็นห่วงพระราชโอรส พระเจ้าพรหมนตจึงทรงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ผู้ถวายอารักขาสำนักพระราชวังเปิดประตูวังทันที พร้อมด้วยข้าราชบริพารรีบเสด็จไปยังฝั่งแม่น้ำนั้น เมื่อเสด็จไปถึงฝั่งแม่น้ำก็รับสั่งว่า พวกเจ้าทั้งหลายจงช่วยกันค้นดูให้ทั่วบริเวณนี้ พวกอมาตย์ข้าราชบริพารต่างแยกย้ายช่วยกันค้นดูจนทั่วบริเวณ ก็ไม่มีใครพบเห็นทุตกุมารเลย เมื่อช่วยกันค้นหาจนเหนื่อยอ่อนไปตามๆกันแล้ว ก็ไม่พบ จึงพากันมากราบทูลให้พระเจ้าพรหมทัตทรงทราบ พระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นว่าค้นหากันจนทั่ว และใช้เวลานานพอสมควรแล้ว เมื่อไม่พบเห็นพระราชโอรส จึงรับสั่งให้ข้าราชบริพารเลิกค้นหา และเสด็จกลับพระบรมมหาราชวัง ความจริงทุตตกุมารพระราชโอรส มิได้ทรงจมน้ำสวรรคตตามที่อมาตย์ข้าราชบริวารช่วยกันกดจมน้ำหมายให้สิ้นพระชน พระองค์ลอยคอไปในแม่น้ำสายนั้น ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำลงมาอย่างไม่ขาดสาย โชคดีของทุตตกุมารที่เจอท่อนไม้ลอยน้ำมาท่อนหนึ่ง และท่อนไม้นั้นมีขนาดใหญ่พอ สมควรพอที่จะอาศัยเกาะลอยคอไปในแม่น้ำนั้นได้ ถึงกระนั้นด้วยความกลัวตายอย่างรุนแรง เพราะไม่เคยเผชิญกับความทุกข์ยากและภัยอันตรายแก่ผู้เดียวเช่นนี้ พระองค์ก็ทรงรำไห้เพราะความกลัวตาย ขณะที่เกาะท่อนไม้ลอยไปตามกระแสน้ำเรื่อยๆ ในขณะที่พระราชกุมารทุตกุมารเกาะท่อนไม้ลอยไปตามกระแสน้ำมาเรื่อยๆนั้น พอลอยมาถึงช่วงหนึ่งทางด้านใต้ ตอนนั้นฝนก็ยังตกค่อนข้างหนักอยู่ตลอดเวลา ท่อนไม้ซึ่งทุตตกุมารเกาะมานั้น ปรากฏมีสัตว์อีก3ชนิด มาอาศัยเกาะท่อนไม้นั้นด้วย คือ งู หนู และลูกนกแคกเต้า เล่ากันว่างูนั้นเดิมเป็นเศรษฐีคนหนึ่งของเมืองพาราณสี ฝังทรัพย์จำนวน40โกฏไว้ที่ฝั่งแม่น้ำนั้น ด้วยความห่วงในทรัพย์สมบัตินั้น ตายแล้วจึงไปเกิดเป็นงูอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำนั้น โดยอาศัยอยู่ที่ซึ่งฝั่งทรัพย์40โกฏไว้ พอฝนตกหนักระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้น จนไหลท่วมที่อยู่ของงูนั้น งูจึงรีบเลื้อยออกจากที่อยู่ ออกตามทางที่น้ำไหลเข้าไป ว่ายตัดกระแสน้ำไปถึงท่อนไม้ที่ทุตตกุมารเกาะลอยมา ส่วนหนูนั้น เดิมก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งของเมืองพาราณสี ฝังทรัพย์จำนวน30โกฏไว้ที่ฝั่งแม่น้ำนั้น ด้วยความห่วงในทรัพย์สมบัติจำนวนนั้น พอตายก็ไปเกิดเป็นหนู เฝ้าทรัพย์ที่ฝังไว้ณริมฝั่งแม่น้ำนั้น แต่เนื่องจากวันนั้นฝนตกหนักทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสูงกว่าปกติ น้ำจึงไหลท่วมที่อยู่ของหนูนั้น หนูจึงต้องหนีออกมาจากที่อยู่ ว่ายตัดกระแสน้ำไปพบท่อนไม้ที่ทุตตกุมารเกาะอาศัยมา งูอาศัยอยู่ปลายท่อนไม้ข้างหนึ่ง หนูอาศัยปลายท่อนไม้อีกข้างหนึ่ง ทุตตกุมารเกาะอยู่ตรงกลาง ส่วนลูกนกแคกเต้านั้น อาศัยอยู่บนต้นงิ้ว ริมฝั่งแม่น้ำนั้น ต้นงิ้วถูกกระแสน้ำเซาะราก จึงโค่นล้มลงไปในแม่น้ำ ขณะนั้นฝนก็กำลังตกอยู่ ลูกนกแคกเต้ากระเด็นออกจากรัง แต่ไม่สามารถจะบินหนีไปได้ เพราะฝนกำลังตกหนักอย่างที่กล่าวมาแล้ว ลูกนกแคกเต้าจึงลอยไปตามกระแสน้ำ แต่โชคดีที่ลอยไปเจอท่อนไม้ที่ทุตตกุมาร งู หนู เกาะอาศัยอยู่แล้ว คน งู หนู และนกแขกเต้ารวม4ชีวิต ได้ร่วมชะตาเดียวกัน โดยอาศัยท่อนไม้ลอยน้ำท่อนเดียวกันเป็นที่พึ่งในยามเคราะห์ร้ายเช่นนั้น แรงของกระแสน้ำเสริมด้วยแรงของสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่ขาดสาย ช่วยพัดพาท่อนไม้นั้นให้ลอยล่องใต้ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีใครรู้ว่าชะตาชีวิตของตนจะสิ้นสุดลงตรงไหน และสิ้นลงในสภาพอย่างไร ที่คุ้งแม่น้ำตอนหนึ่งของแม่น้ำสายนั้น มีบรรณศาลาหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำฤาษีโพธิสัตว์จากตระกูลอุทิชพราหมณ์ พำนักอยู่ที่บรรณศาลาหลังนั้น ขณะนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืน ฤาษีโพธิสัตว์กำลังเดินจงกรมอยู่ใกล้ๆบรรณศาลานั้น เนื่องจากความเงียบในเวลาเที่ยงคืน และเนื่องจากพระราชกุมารทรงร้องไห้ด้วยเสียงที่ดังมาก จึงทำให้ฤาษีโพธิสัตว์ได้ยินเสียงคนร้องไห้อย่างชัดเจน เสียงร้องไห้ของคนที่ดังมาจากแม่น้ำทำให้ฤาษีหยุดจงกรม และเกิดมโนธรรมสำนึกว่า ในเมื่อดาบสผู้สมบูรณ์ด้วยเมตตากรุณาอย่างเรายังอยู่ การที่ปล่อยให้คนที่ร้องไห้ ซึ่งลอยน้ำไปตายกับกระแสน้ำเป็นการกระทำที่ไม่สมควรเลย เราจะช่วยเขาขึ้นจากแม่น้ำให้ทานชีวิตแก่เขา เมื่อคิดดังนี้ท่านก็รีบว่ายน้ำตรงไปยังทิศทางที่เสียงร้องไห้ของพระราชกุมารดังมา
ว่ายไปจนพบท่อนไม้ที่พระราชกุมารกับสัตว์อีก3ชนิดเกาะอาศัยอยู่ จึงว่ายจูงท่อนไม้นั้นเข้าฝั่ง อุ้มพระราชกุมารขึ้นไปไว้บนฝั่ง เมื่อเห็นมีงู หนู และลูกนกแขกเต้าเกาะอยู่ที่ท่อนไม้นั้นด้วย ท่านก็ช่วยสัตว์ทั้งสามนั้นด้วย โดยนำไปที่บรรณศาลา แล้วก็ก่อไฟเพื่อให้ความอบอุ่นแก่สัตว์เหล่านั้น ท่านเห็นว่าสัตว์ทั้งสามอ่อนแอกว่าควรได้รับความอบอุ่นก่อน จึงจัดให้งู หนู และลูกนกแขกเต้าผิงไฟก่อน ให้พระราชกุมารผิงไฟทีหลัง เพราะเห็นว่าแข็งแรงกว่าสัตว์ทั้งสามนั้น ทุตตะกุมาร ผู้มีใจโหดและขี้โมโห เริ่มสำแดงสันดานโหดทันที คือโกรธฤาษีและผูกอาฆาตด้วย โดยคิดว่าฤาษีไม่ได้ยกย่องนับถือและให้เกียรติว่าเป็นพระราชกุมารเลย คือแทนที่จะให้ตนผิงไฟก่อน กลับไปให้สัตว์เดรัจฉานทั้งสามผิงไฟได้ความอบอุ่นก่อน เท่ากับเป็นการยกย่องให้เกียรติสัตว์ทั้งสามมากกว่าคน ซึ่งเป็นราชโอรส พวกราชกุมาร งู หนู และลูกนกแขกเต้า พักอาศัยอยู่กับฤาษีที่บรรณศาลานั้น2-3 วัน พอมีเรี่ยวแรงเป็นปกติดีแล้ว ก็กราบลาฤาษีกลับที่อยู่เดิมของตน งูเข้าไปกราบลาฤาษีก่อน โดยกล่าวว่า ข้าแต่พระเดชพระคุณ อุปการคุณของท่านใหญ่หลวงนัก พระคุณเจ้าได้เมตตาช่วยเหลือชีวิตกระผม กระผมมิใช่ผู้ยากจนขัดสน กระผมฝังเงิน 40 โกติไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำตรงโน้น กระผมมีศรัทธาพร้อมที่จะถวายเงินจำนวนนั้นแต่พระคุณเจ้าได้ ในเมื่อพระคุณเจ้ามีความจำเป็นจะต้องใช้เงิน ขอให้พระคุณเจ้าเดินทางไปตรงที่กระผมฝังทรัพย์ไว้นั้น แล้วร้องเรียกว่าทีคะ กระผมก็จะนำเงินออกมาถวายตามที่พระคุณเจ้าต้องการ หนูเป็นสัตว์ตัวที่สองซึ่งเข้าไปกราบลาฤาษีก่อนจะกลับก็กราบเรียนปวารณาต่อท่านฤาษีว่า ข้าแต่พระเดชพระคุณ ทรัพย์ของกระผมไม่มีเหมือนงูกับหนู แต่กระผมก็พร้อมที่จะตอบแทนพระคุณของพระคุณเจ้า หากพระคุณเจ้าต้องการข้าวสาลีแดงเมื่อไหร่ ขอได้โปรดบอกแก่กระผม โดยเดินทางไปณที่อยู่ของกระผมตรงโน้น แล้วร้องเรียกว่าอุนทูระ นกแขกเต้าเป็นสัตว์ตัวที่สามซึ่งเข้าไปกราบลาฤาษีก่อนจะจากไป ก็ได้กราบเรียนฤาษีว่า ข้าแต่พระเดชพระคุณ ทรัพย์ของกระผมไม่มีเหมือนงูกับหนู แต่กระผมก็พร้อมที่จะตอบแทนพระคุณของพระคุณเจ้า หากพระคุณเจ้าต้องการข้าวสาลีแดงเมื่อไหร่ ขอได้โปรดบอกแก่กระผม โดยเดินทางไปณที่อยู่ของกระผมตรงโน้น แล้วร้องเรียกว่าสุวะ กระผมจะบอกฝูงนกที่เป็นญาติพี่น้อง จะขอร้องให้เขาช่วยขนข้าวสาลีแดงมาถวายพระคุณเจ้า ส่วนทุตตกุมาร ซึ่งโกรธเคือง ผูกใจเจ็บและอาฆาตแค้นฤาษีกรณีที่ท่านก่อไฟให้งู หนู และนกแขกเต้าผิงไฟได้ความอบอุ่นก่อน คิดว่าการที่ตนจะกราบลาไปเฉยๆ โดยไม่พูดประวารณาอะไรไว้บ้างเลย จะเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง ตอนเข้าไปกราบลาพระฤาษีกลับเมือง จึงกราบเรียนว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ เมื่อกระผมได้ขึ้นครองราชสมบัติ ขอพระคุณเจ้าได้โปรดไปหากระผมเถิด กระผมจะตอบแทนพระคุณของพระคุณเจ้า โดยจะขอถวายบำรุงพระคุณเจ้า ด้วยปัจจัยสี่อย่างสมบูรณ์ แต่ในใจของทุตตะกุมารนั้น เขาคิดว่าฤาษีนี้ไปหาเราเมื่อไหร่ เราจะฆ่าทันที ทุตตะกุมารเสด็จกลับไปถึงเมืองไม่นานเท่าไหร่ ก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์ สืบราชสมบัติต่อจากพระเจ้าพรหมทัตผู้พระราชบิดา ต่อมาฤาษีโพธิสัตว์คิดว่าจะทดลองดูนิสัยใจคอ หรือความกตัญญูกตเวทีของงู หนูและลูกนกแขกเต้า จึงออกเดินทางจากบรรณศาลาณคุ้งแม่น้ำนั้น โดยเดินทางไปหางูก่อน เมื่อไปถึงที่อยู่ของงู ก็ร้องเรียกว่าทีคะ ฤาษีร้องเรียกคำเดียวเท่านั้น งูก็เลื้อยออกมาจากรู แสดงความเคารพฤาษีและกราบเรียนว่า ข้าแต่พระเดชพระคุณ ที่ตรงนี้มีทรัพย์ 40 โกฏิฝังอยู่ นิมนต์พระคุณเจ้าขุดค้นขนเอาไปทั้งหมดเลยเถิด ฤาษีกล่าวว่า เอาเก็บไว้อย่างนั้นก่อน เมื่อมีกิจธุระจำเป็นจะต้องใช้เงิน ก็จะมาบอกให้รู้ ฤาษีทำการทดลองใจหนู จึงเดินต่อไปถึงที่อยู่ของหนู ร้องเรียกอุนทูระ คำเดียวหนูก็ออกมาจากที่อยู่ของมัน เห็นฤาษีก็แสดงความเคารพนอบน้อม กราบเรียนว่า ข้าแต่พระเดชพระคุณ ผู้มีอุปการะคุณ ที่ตรงนี้มีทรัพย์ 30 โกฏิฝังอยู่ นิมนต์พระคุณเจ้าขุดค้นเขาไปทั้งหมดเถิด ฤาษีกล่าวว่า ปล่อยเก็บไว้ที่นั่นก่อนเถอะ เมื่อมีธุระจำเป็นจะใช้จะมาบอกให้รู้ ฤาษีต้องการทดลองดูน้ำใจนกแขกเต้า เมื่อไปถึงที่อยู่ของนกแขกเต้า ก็ร้องเรียกว่าสุวะ เพียงคำเดียวเหมือนกัน นกแขกเต้าได้ยินเสียงฤาษีผู้มีพระคุณก็จำได้ จึงบินโผลงมาจากรังบนต้นไม้ มาถึงฤาษีก็แสดงความเคารพแล้วกราบเรียนว่า ข้าแต่พระเดชพระคุณ กระผมจะต้องไปหาญาติพี่น้อง เพื่อขอร้องให้ช่วยกันขนข้าวสาลีแดงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากป่าหิมพานต์มาถวายพระคุณเจ้าหรือขอรับ ฤาษีตอบว่า เมื่อต้องการข้าวสาลีแดงจะบอกให้รู้ ท่านบอกให้นกแขกเต้ากลับไปรังได้ ส่วนตัวท่านเองก็เดินทางต่อไปยังตัวเมืองพาราณสี เพื่อจะทดลองดูน้ำใจพระราชกุมาร ซึ่งบัดนี้ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาแล้ว เมื่อฤาษีโพธิสัตว์เดินทางไปถึงเมืองพาราณสี ท่านก็เข้าพักอยู่ในพระราชอุทยาน รุ่งขึ้นจึงเข้าไปภิกขาจารในตัวเมือง โดยสำรวมกิริยามารยาทอย่างเรียบร้อยงดงาม ตามวิสัยนักพรตที่ดี ขณะนั้นพระเจ้าทุตตราชกำลังเสด็จประทักษิณพระนคร พร้อมด้วยข้าราชบริพารตามเสด็จเป็นขบวนใหญ่ โดยพระองค์ประทับบนหลังพระคชาธรที่ประดับตกแต่ง แพรวพราวด้วยคชาธร พระราชาทอดพระเนตรฤาษีโพธิสัตว์แต่ไกลก็จำได้ แทนที่จะดีพระทัยที่จะทรงมีโอกาสตอบแทนพระคุณผู้ช่วยเหลือชีวิตให้รอดตายจากแม่น้ำ พระองค์กลับคิดว่า ตาบทโกงผู้นี้คงต้องการจะมาอยู่ในพระราชวังของเรา เราจะสั่งให้ราชบุรุษตัดศีรษะแกทิ้งเสียก่อน ก่อนที่แกจะเอ่ยปากประกาศอุปการะคุณที่แกทำไว้แก่เราในท่ามกลางหมู่ประชาชนได้ ดำริในพระราชหฤทัยด้วยใจบาปดังนี้แล้ว ก็ทรงชำเลืองมองดูธงราชบุรุษ พวกราชบุรุษรู้ความหมายที่ทรงชำเลืองมองนั้นทันที จึงกราบทูลถามว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ใต้พระบาทมีพระราชประสงค์จะให้บรรดาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทำอะไรพระพุทธเจ้าข้า พระเจ้าทุตตราชมีพระราชดำรัสสั่งการว่า ดาบสนั้นคงจะมุ่งมาขออะไรเราสักอย่าง พวกเจ้าต้องจัดการมิให้ดาบสกาลกณีนั้นได้มีโอกาสเห็นเราเลย จงจับมือไพล่หลัง ตระเวนเฆี่ยนตีประจานไปทุกสี่แยกในตัวเมือง แล้วนำตัวออกจากพระนคร ตัดหัวมันทิ้งที่ตะแลงแกงนอกเมือง แล้วเอาตัวเสียบเหลาประจานไว้ พวกราชบุรุษนั้นก็รีบปฏิบัติตามพระราชกระแสรับสั่งทันที จับดาบสผู้ไม่มีความผิด โดยมัดมือไพล่หลัง เฆี่ยนตีประจานไปทุกสี่แยกพระนคร แล้วก็เตรียมนำไปสู่ตะแลงแกง สถานที่ประหารชีวิตนักโทษนั้น ฤาษีโพธิสัตว์มิได้ร้องคร่ำครวญอะไรเลย ในทุกสี่แยกที่ทรงถูกราชบุรุษเฆี่ยนตี มีอาการปกติได้แต่กล่าวถ้อยคำซึ่งมีแง่คิดเป็นคติสอนใจว่า เป็นความจริงตามที่ได้ยินมาว่า คนบางพวกในโลกนี้ได้พูดเป็นเชิงปรัชญาน่าคิดว่า ไม้ลอยน้ำยังดีกว่าคนบางคน ฤาษีโพธิสัตว์กล่าวข้อความนี้ทุกสี่แยกที่ถูกราชบุรุษเฆี่ยนตี ประชาชนที่ได้ยินถ้อยคำนี้มีความสงสัยในข้อความที่มีความหมายเป็นนัยๆอยู่ มีคนหนึ่งในกลุ่มประชาชนนั้น ซึ่งเป็นผู้ฉลาดกว่าคนอื่น ได้กราบเรียนถามฤาษีโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระคุณเจ้ากระทำคุณบนอะไรไว้แก่พระราชาของพวกเรากันหรือขอรับ ฤาษีจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เคยช่วยเหลือพระเจ้าทุตตราชมาในอดีต พร้อมทั้งเรื่องที่ช่วยเหลืองู หนู และนกแขกเต้า มีความกตัญญู มีความสำนึกในพระคุณ และกล่าวย้ำเสริมว่า เรานี่แหละเป็นผู้ช่วยเหลือให้พระราชานี้ให้รอดตายจากง่วงน้ำใหญ่ กลายเป็นเรื่องนำทุกข์ร้อนมาสู่ตนเองอย่างนี้ จึงมาหวนรำลึกว่า เพราะเรามิได้กระทำตามคำสั่งสอน หรือคำตักเตือนของบัณฑิตแต่ครั้งก่อนสิหนอ จึงได้กล่าวถ้อยคำเป็นเชิงปรัชญาน่าคิดทุกสี่แยกที่ถูกราชบุรุษเฆี่ยนตี ประชาชนชาวเมืองกลุ่นนั้นได้ทราบความจริงอย่างนี้แล้ว จึงพูดกันว่า เพราะอาศัยพระราชาผู้ทำลายมิตร ทรยศต่อมิตร ไม่รู้บุญคุณของท่านผู้มีพระคุณแก่ตนขนาดให้ชีวิตแก่ตนอย่างนี้ พวกเราจะมีความสุขความเจริญได้อย่างไร พวกเราช่วยกันจับมันฆ่าให้ตายเสียดีกว่า ทุกคนต่างก็โกรธแค้นและเกลียดชังพระเจ้าทุตตราชผู้ใจบาป ผู้ไม่รู้บุญคุณผู้ช่วยเหลือชีวิตตนให้พ้นตาย ไม่รู้บุญคุณอย่างเดียวก็ไม่ร้ายเท่าไหร่นัก แต่ที่ร้ายที่สุดก็คือ เนรคุณผู้มีพระคุณ และทำร้ายทรมานผู้มีพระคุณแก่ตนด้วยใจที่โหดเหี้ยมอีกด้วย
นิทานเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าทรงเล่าให้พระภิกษุกลุ่มหนึ่งฟัง ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน สาเหตุที่ทรงนำมาเล่าก็เพราะ ทรงปรารภถึงกรณีที่พระเทวทัตพยายามที่จะลอบปลงพระชนม์ของพระองค์ ทรงนำมาเล่าเพื่อแสดงว่าพระเทวทัตมิได้พยายามที่จะลอบปลงพระชนม์ของพระองค์ในชาตินี้เท่านั้น แม้ในชาติก่อน คือชาติที่พระองค์เกิดเป็นฤาษีโพธิสัตว์ และพระเทวทัตเป็นทุตถราชกุมาร ก็ได้พยายามปลงพระชนม์ของพระองค์มาแล้วเหมือนกัน แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ นิทานเรื่องนี้มีสาระและให้คติสอนใจหลายประการ กล่าวคือ 1. ท่อนไม้ที่ลอยน้ำดีกว่าคนบางคนที่มีนิสัยอกตัญญูไม่รู้บุญคุณคน เพราะท่อนไม้นั้นอาจเก็บมาทำประโยชน์บางอย่างได้ ขณะที่ลอยอยู่ก็อาจเป็นที่พึ่งอาศัยของคนหรือสัตว์บางชนิด แต่คนอกตัญญูใจคอโหดร้าย ไม่รู้จักบุญคุณใครๆ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แถมยังก่อให้เกิดโทษทุกข์อันตรายแก่ผู้อื่นอีกด้วย 2. ความสำนึกในบุญคุณของผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องของจิตใจ การศึกษาอบรมหรือพื้นฐานเดิมของจิตใจมนุษย์ แม้จะแปลว่าผู้มีใจสูง ก็ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์จะมีจิตใจรู้สึกในบุญคุณของผู้อื่นเสมอไป บางทีสัตว์เดรัจฉานบางชนิดก็มีจิตใจสูง คือสำนึกในบุญคุณของผู้อื่นดีกว่ามนุษย์บางคนเสียอีก เช่น สัตว์ในนิทานเรื่องนี้ 3. คนที่อกตัญญูเนรคุณต่อผู้มีพระคุณแก่ตน ทำร้ายผู้มีพระคุณแก่ตน ชะตาชีวิตจะอับเฉา แม้อยู่ในฐานะรุ่งโรจน์สูงส่ง ก็จะตกต่ำ ถูกประณาม ถูกเหยียดหยาม และอาจถูกประชาทัณฑ์ได้ ถ้ามียศก็จะเสื่อมจากยศ ถ้ามีตำแหน่งก็อาจถูกถอด ถูกปลดออกจากตำแหน่ง